ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง farpond channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าไม่ได้จะมาทำคลิปกินให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่วันนี้นะคะฟ้าจะมา unbox ถุงนี้กันดีกว่าค่ะทุกคนฟ้านะคะจะมาเปิดกล่อง iPad กันนั่นเองนะคะฟ้าซื้อมา iPad Gen 8 นั่นเองเนาะ iPad Gen 8 น่าจะออกมาประมาณปีที่แล้วถูกต้องปะ
Okay.
อันนี้ขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของ IT อะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าอันไหนรู้ก็จะบอกละกันเนาะโอเคทุกคนเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ยอมรับและสารภาพเลยว่าซื้อ iPad มานะคะ ไม่ได้ซื้อมาเล่นๆนะ จุดประสงค์ที่ฟ้าซื้อมาคือฟ้าจะซื้อมาเรียนด้วยหนึ่งแล้วก็ซื้อมาทำงานด้วยนะคะ ฟ้าซื้อมานะคะก็ความจำอยู่ที่32กิกเนาะแต่ถ้าสมมติว่าความจำมันน้อยเกินไปเดี๋ยวฟ้าค่อยไปซื้อความจำเพิ่มนะคะเรียกว่าอะไร iCloud หรือ i สักอย่างนึงที่ซื้อมา32กิกอะจุดประสงค์คือราคามันย่อมเยามากเลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน iPad ฟ้านะคะ ฟ้าซื้อมาสีโกนั่นเองนะคะ คือสีทองนะคะ แต่โดยรวมมองนะคะ เหมือนไม่ใช่สีทองเหมือนสี rose gold เลยแบบเฮ้ย สเปคของ iPad นะคะ เป็นชิป A12 รองรับ Apple Pencil นะคะ แต่ว่า Apple Pencil มี 2 Gen ใช่ไหมทุกคน มี Gen 1 กับ Gen 2 Gen 8 นี้รองรับแค่ Gen 1 นะคะ แล้วก็รองรับ
Okay.
Smart Keyboard ด้วยเนาะ จอของเขานะคะขนาด 10.2 นิ้วนะคะ ถามว่าถ้าเทียบกับ Gen 7 ก็คือเหมือนของ Gen 7 เลยเนาะ การใช้งานของแบตนะคะแบบ 10 ชั่วโมงเลยคือใช้ได้ยาวนานตลอดทั้งวันเลยนะจ๊ะ แล้วมันมีอยู่ทั้งหมด 3 สี มีสีเงิน แล้วก็สีเทา Space Gray นะคะ แล้วก็สีทอง แล้วขนาดความจำของเขานะคะ มี 32 กิกกับ 128 กิกนะคะ มันก็จะมีแบบแบ่งรุ่นเนาะแบบว่า 32 กิกรุ่นที่รองรับแต่ Wi-Fi อย่างเดียวกับ 32 กิกรุ่นรองรับ Wi-Fi แล้วก็บวกซิมนะคะ 128 กิกก็เหมือนกัน รองรับ Wi-Fi อย่างเดียวก็มี แล้วก็รองรับทั้งซิมทั้ง Wi-Fi มันก็มีนะคะ แต่ว่าราคามันก็จะแตกต่างกันหน่อยเนาะ ถ้าเป็นรุ่นรองรับ Wi-Fi อย่างเดียวและ 32 กิกนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ คือฟ้าคิดว่าเป็นราคาเริ่มต้นที่ทุกคนจับต้องและเอื้อมถึงได้นะจ๊ะ แล้วรุ่น 128 กิกนะคะ แต่ว่ารองรับ Wi-Fi อย่างเดียว ราคาของเขาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะแล้วก็รุ่น 32 กิกนะคะ รองรับทั้ง Wi-Fi แล้วก็ซิมสามารถใช้เล่นเน็ตออกไปข้างนอกบ้านได้ แต่ว่าไม่สามารถโทรได้นะจ๊ะ แต่ถ้าสมมติอยากจะโทรสามารถโทรเฟซโทรไลน์ได้นะจ๊ะ อ่ะ ราคาของเขาอยู่ที่ 15,400 บาทนะคะ และถ้าสมมุติว่าเป็นรุ่น 128 กิกรองรับทั้ง Wi-Fi และรองรับทั้งซิม ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ 18,400 บาทค่ะ แล้วแต่คนจะเลือกซื้อแล้วกันเนาะว่าอยากได้สเปคเท่าไหร่รุ่นอะไรอะไรเงี้ย ก็คือลองไปศึกษาหาดูนะคะ มันก็จะมีรุ่นที่บอกว่าราคานักเรียนสามารถเข้าถึงได้นะคะ อยู่ที่ 10,200 บาท แต่ว่า มันซื้อเฉพาะได้แค่ออนไลน์เท่านั้นนะคะแต่ถ้าสมมติใครอยากได้แบบเฮ้ยฉันต้องการรับเครื่องนะเดี๋ยวนั้นเลยนะคะก็มันก็มีที่นะไอคอนสยามปะถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะไอคอนสยาม แค่เราไปแสดงบัตรนักเรียนนักศึกษานะคะแล้วก็จะได้ราคานักเรียนนักศึกษา 10,200 บาทเท่านั้นเองจิบๆสบายๆมากๆเลยนะจ๊ะยังไม่ได้ลองใช้หรือลองเล่นแบบจริงจังนะเพราะว่าฟิล์มก็ยังไม่ติดเพราะว่ารอฟิล์มส่งมาเคสก็ยังไม่ได้ใส่เพราะว่ารอเคสส่งมาอะไรหลายอย่างที่บอกว่าเราส่งมาเนี่ยก็เลยยังไม่ได้ลองใช้จริงๆจัง
โอเคทุกคนตอนนี้ฟ้าก็มาอยู่ที่หน้า iPad แล้วนะคะนี่คือหน้าจอแรกที่เราจะเจอนะคะเขาก็จะมีให้ประมาณนี้นะคะก็ ประมาณนี้แหละ <laughs> อย่างที่ทุกคนซื้อ iPad มาก็จะมีจุดประสงค์คือไว้เรียนแล้วก็ไว้ทำงานวาดรูปเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนไว้จดอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเข้าเรียนใช่ไหมในเครื่องนี้เขาก็จะมีแถมแอปให้ฟรีอยู่แล้วนะคะในการจดหรือไว้ทำงานนี่เลยทุกคนแอปนี้มันเป็นแอปที่มันเปรียบเสมือนกับว่าเราทำรายงานเลยเว้ยและสามารถพิมพ์งานในนี้ได้เลยนะคะหรือเราอยากจะแบบว่าเอารูปลงในนี้ก็ได้นะคะแล้วก็สามารถเขียนหรืออะไรก็ได้สามารถจดโดยการใช้ปากกาจดได้นะคะแอปที่ฟ้าไว้ทำงานก็จะมีอยู่ประมาณนี้ก็จะมีนี้เลยใครที่สนใจอยากจะทำ intro นะคะแนะนำเลยนะคะแอปนี้คือแอป Keynote นะคะนี่เลยส่วนตัวยังไม่ได้ลองเล่นแบบจริงจังนะคะยังไม่ได้ศึกษาว่าอะไรยังไงเนาะแต่ถามว่าเราลองเล่นหรือยังก็มีบ้างนะแต่แบบยังไม่เก่งอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็มีแอป iMovie นะคะที่สามารถตัดต่อได้นะคะที่มาให้กับเครื่องเลยเนาะแล้วก็เล่นตัดต่ออะไรเงี้ย และที่สำคัญทุกคนนี่เลยฟ้าอยากแนะนำนะคะใครที่ชอบวาดรูปแนะนำเลยว่าแอปนี้คือแบบดีมากๆอันนี้ฟ้าคือลองวาดรูปเล่นดูนะจ๊ะก็จะได้ประมาณนี้เลยถามว่าวาดง่ายไหมก็ง่ายดีนะสะดวกสบายมากไม่ต้องเสียตังค์เลยนะจ๊ะแอปนี้คือฟ้าแนะนำเลยว่ามันเป็นแอปแต่งรูปที่ได้สวยมากๆเลยเนี่ยแอปนี้เลยอยากให้จด <laughs> อาจจะไปไวหน่อยทุกคนเพราะว่าไม่อยากให้คลิปนานนะคะแอปนี้ฟ้าอยากจะแนะนำทุกคนมากเลยนะเพราะฟ้าชอบมากเลยนะแอปนี้มันทำอะไรได้บ้างฟ้านะคะสามารถตกแต่งคลิปปก YouTube ในนี้ก็ได้อยากจะบอกว่าฟ้าก็มีโหลดไว้ในโทรศัพท์เหมือนกันนะคะนี่ที่ฟ้าแนะนำเลยมันสามารถแบบเลือกไซส์ขนาดได้ในนี้ทำได้ในนี้ก็ทำได้เช่นกันนะคะทุกคนนี้อาจจะจอเล็กหน่อยเราเปลี่ยนมาทำเป็นใน iPad นะคะคือมันสะดวกสบายมากๆเลยแอปเนี้ยฟ้าโหลดตามพี่ที่อยู่ใน YouTube จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะแต่เขาบอกว่าคลิปอะสามารถตกแต่งสีเพิ่มเติมในนี้ได้คือแบบสีสวยมากแบบตามที่เราต้องการเลยแบบสไตล์มินิมอลหรืออะไรเงี้ยคือแอปเนี้ยคือแบบตอบโจทย์กับคนที่ชอบแต่งรูปแต่งคลิปอะไรเงี้ยให้แบบสีไปในทิศทางเดียวกันอะเขาแนะนำเลยว่าแอปเนี้ยคือดีมากส่วนแอปนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้บ้างแต่แบบโหลดมาก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองใช้อีกรอบนึงเนาะแอปนี้ก็เป็นแอปแบบโหลดรูปจากกล้องนะคะฟ้าใช้กล้อง Canon เนาะ
โดยรวมที่ฟ้าใช้ iPad ก็จะมีประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้ใช้แบบว่าเยอะมากจนเกินไปหรืออาจจะเยอะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนแต่แบบโดยรวมฟ้าใช้ประมาณนี้นะคะตอนนี้ฟ้าก็รอ accessory ของ iPad อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเอยเคสเอยนะคะคีย์บอร์ดปากกาที่ใช้สำหรับใน iPad นะคะเดี๋ยวรอของมาก่อนละกันเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวทุกคนได้ดูนะคะบอกเลยเลยว่าราคาคือย่อมเยามากๆเลยนะสามารถซื้อได้ในราคาที่แบบว่าถูกและดีบอกเลยว่าต้องตามนะจ๊ะต้องตามอะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไปด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่คนจะได้พลาดเนาะไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ